แซงนี่มันทางโค้งเลยนะอุ้ย ไม่ได้วะ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่ใน vlog รถซื้อแกงนะครับ EP ที่52นะครับวันนี้บ่ายโมง 35นะ วันนี้ ออกไวนิดนึงนะครับกลัวฝนตกแต่ก็ตกไปเรียบร้อย ฝากไว้ก่อนโอเค ครับวันนี้ก็มีอยู่5ออเดอร์ด้วยกันนะครับสายแปลงหูฟัง3ไม่ใช่3ดิ4นะ4เส้น แล้วก็สายมินิ DC อีก1เส้นนะครับโอเคสายแปลงหูฟังนั้นขายดีมากครับตอนนี้จะหมดแล้วนะครับสีแดงหมดเรียบร้อยนะครับเหลือแต่สีเขียวนะครับตอนนี้ ครับก็ขอบคุณครับขอบคุณมากๆที่สนับสนุนเข้ามานะครับผมขายทั้งLazada แล้วก็ Shopee นะเดี๋ยวผมแปะตัวไอไว้ให้นะครับสำหรับสายแปลงหูฟังนะครับโอเค กระเป๋าผมเอาละอะไร มือถือโอเคน่าจะไม่ลืมอะไรแหละ นะเดี๋ยวเราไปแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับแต่ไม่รู้ว่า ร้านไหนเปิดเติมร้านนั้นนะฮะ โอเค โอ้ติดยากเหมือนเดิม อุ้ย ติดยากและสตาร์ทยากมาก เกือบไม่ได้ถ่ายแล้วครับเมื่อกี้ฝนตกครับผมก็รอให้ฝนหยุดก่อนนะฮะผมก็เลย ช้านะครับความจริงต้องออกไวกว่านี้ ขี่ช้าไปก่อนนะน้ำมันไม่มี ไก่ มันมากินมะม่วงนะเนี่ย มะม่วงสุด วัน รถซ้ายด้วยโอเครถซ้ายมาไวไม่มี เปิดนิดเดียวพอ <laughs> ใช้ภาษามือนะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมไปเติมน้ำมันก่อน ร้านไหนดี เสียงอะไรวะ น็อตหลุดเหรอ ขี่ไวไม่ได้ครับกลัวน็อตหลุด โอ้ผู้สาว มองนานไม่ได้เดี๋ยวชน <laughs> พวกตรงนี้จอดยากครับ ไปเติมอีกร้านก็ได้ แดดละเมื่อกี้มีฝนโปรยปลายมานิดนึง นึกว่าจะไม่ได้ ไปลุยฝนเอ้ยนึกว่าจะไม่ได้ถ่ายแล้ววันนี้นะฮะพอดีไม่มีเคสกันน้ำก็เลยแบบ ไม่อยากกล้าไม่อยากเอาลุยนะเพราะว่า ถ้าเอาลุยเดี๋ยวกลัวมันแบบ นั่นแหละ นะครับประกันมันหมดหรือยังไม่รู้กล้องเนี่ย <laughs> เติมร้านนี้แล้วกัน ยกคันเร่งหน่อย โอเคด้านหลังไม่มี โอ้ต้องใช้เกียร์ดึงนั่นน่ะ ไม่งั้นเบรกไม่อยู่ เฮ้ยเอาหมดแล้วเหรอ น้ำมันเหลืองมีอยู่ครับ ครับครับ โอ้ย ไม่ได้ยกคันเร่ง <laughs> เข้าเกียร์3เมื่อกี้ นี่ดึงนิดนึง ลืมอะไรเปล่าวะไม่ลืมนะ ไม่ลืมหรอก มีกระชากนิดนึงนะเมื่อกี้ <laughs> เติมน้ำมันแล้ว เต็มที่จะปิววะเนี่ย ไม่มีรถซะด้วยวันนี้ โปน เฮ้ยขาตั้งกันนะ ขาตั้งครับลุง เห็นแล้วนะ ต้องชี้ยังไงครับถึงจะสื่อสารได้ว่าไม่ได้เอาขาตั้ง เดี๋ยวจะออกเหรอ ต้องชี้ฝั่งนี้เหรอฝั่งซ้ายมือเราเหรอแกถึงจะเข้าใจ ของเราน่าจะเอาขึ้นแล้วนะ โอเคเอาขึ้นละ <laughs> ถ้าไม่เอาขึ้นน่าจะขูดตั้งแต่การเบี่ยงโค้งเนี่ยโค้งแบบเนี้ยถ้าไม่เอาขึ้นขูดแน่นอนนะ ขูดดังแกรดอะไรประมาณเนี้ย รถคันเมื่อกี้เขาตกใจเหรอเขาเห็นรถผมเขามีอาการเซนิดนึงเมื่อกี้ <laughs> ขับรถจะต้องมีสมาธิที่ดีนะฮะคุณผู้ชมสมาธิที่ดีก็จดจ่อไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ อย่าสนใจข้างทางนะครับ นะฮะ <laughs> โอเคถึงละโอ้ไวมาก กดคลัตช์ด้วยเอาเครื่องดึงแล้วกดคลัตช์ อุ้ย ฮีโน่นะฮะ เฮ้ยเครื่อง500วิกเตอร์500ว่ะ ฮีโน่วิกเตอร์500 อียา โอเคถึงแล้ว แล้วคุณผู้ชม กลับบ้านกันครับเดี๋ยว ใส่เข้าไปตรงนี้ สแกนแล้วเดี๋ยวยับอีก ฟับ โอเค อันนี้ไม่ด้วยเดี๋ยวปลิว โอเค วันนี้ซัดมาน่าจะสตาร์ทง่ายอยู่ผมว่า ดู ง่าย <laughs> สถิตไหน ติดง่ายนะ ถ้าวันไหนขี่มาช้าๆแบบมันสตาร์ทยากมาก มีอาการ รูดนิดนึง โอเค กระจกหลังน่าจะพอดีละ แซงไม่แซงแซงไม่แซงแซงไม่แซง <laughs> แซงดีวะเนี่ย แซงนี่มันทางโค้งเลยนะอุ้ย ไม่ได้วะ ไปพี่ ขอแซงหน่อยแล้วกัน ตอนแรกจะแซงแล้วเห็นรถมาไง ก็เลยเบรก น่าจะตามไม่ทันหรอก110คันนั้นน่ะ เครื่องผมมันไม่แรงแล้วว่ะโอ้ยดูดิ แล้วเข้าไปอย่างไวเลยอ่ะไม่ทันว่ะ รถผมมาคัดมันหมดละไม่วิ่งแล้ว พี่แกน่าจะวิ่งถึง100แล้วล่ะนั่นน่ะ ไม่ทันว่ะตามไม่ทันว่ะ โอ้ ต้องเปลี่ยนคันใหม่นะถึงจะตามทันไม่เอาไปทำลูกใหม่ <laughs> ขี่ช้าๆนี่แหละครับคุณผู้ชม safety แต่ก็จะถึงบ้านแล้วอ่ะดูเลย แป๊บเดียวจะถึงบ้านแล้ว ความเร็วผมไล่อยู่ที่ประมาณ70น่าจะอยู่ประมาณนี้70 7 ถึง 8ได้แหละ น่าจะไม่เกิน100หรอก พอรถผมมันวิ่งไม่ถึงแล้ว ไหลน่านพืชผล เป็นวิกเตอร์คันเมื่อกี้ใช่ปะไม่น่าใช่ รู้สึกแบบ คันๆเว้ย มืดฝนอีกแล้วฝนจะตกหรือเปล่าวะเนี่ย เอาพี่แกเลิกบินแล้วเหรอ <laughs> พี่แกใช้ความเร็วประมาณผมละผมยังทันเห็นไฟท้ายอยู่ <laughs> รถผมมันน่าจะเหลืออยู่ประมาณสัก90 ซีซีนั่นแหละ <laughs> มันไม่แรงแล้วอ่ะ โอเคถึงบ้านแล้วคุณผู้ชม ยกสิครับรออะไร โอ้ ต้องใช้เกียร์ดึงนะไม่งั้นเบรกไม่อยู่นะ ถ้าเบรกก็น่าจะหมดด้วยแหละดูทรงแล้ว ถ้าเบรกก็หมด ถ้าเบรกหลังเหมือนจะหมดนะ อุ้ย ล้มลงต้นมะม่วงเนี่ยจะหา <laughs> โอเคถึงบ้านแล้วคุณผู้ชม เจอรถแค่ไม่กี่คันเองวันนี้รถน้อยมาก โอเคนะครับก็ขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับในวันนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยขอบคุณลูกค้าด้วยครับทั้ง5ท่านนะครับที่สนับสนุนเข้ามานะครับในวันนี้ก็ขอบคุณด้วยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่ครับผม สัปดาห์หน้าเดี๋ยวมาวิ่งอีกครับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ